เสียงลมพัดผ่านผืนทรายของแอฟริกาตะวันออก ดังก้องอยู่ในความเงียบงันของกาลเวลา ที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยาวไกล แห่งชีวิตสายพันธุ์มนุษย์ เมื่อ 6 ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของเรายังเดินสีขาในป่าโปร่งอันเขียวชอุ่ม แบ่งปันรากเหง้าร่วมกับสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักในวันนี้ว่า ชิมแปนซี การแยกสายพันธุ์เกิดขึ้นอย่างเงียบงันในรอยแยกของหุบเขาเกรทริฟ เมื่อบางกลุ่มเริ่มยืนสองขา มองเห็นขอบฟ้าที่ไกลเกินกว่าเงาไม้สูง การยืนขึ้นเปลี่ยนทุกสิ่ง มือที่เคยใช้เดิน กลายเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างสิ่งใหม่ สมองเริ่มขยาย เมื่อโลกเปิดโอกาสให้ทดลองและเรียนรู้ ในซากหินและฟอสซิลของออสตราโลพิเทคัส เราพบเงาของอดีต สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ลิงเสียทีเดียว แต่ก็ยังไม่ใช่มนุษย์อย่างแท้จริง พวกเขาเดินทางข้ามทุ่งหญ้า สะสมผลไม้และเมล็ดพืช ใช้หินทุบกระดูกเพื่อแยกไขมัน สัญญาณแรกของการใช้เครื่องมือเพื่ออยู่รอด เวลาผ่านไปหลายแสนปี ธรรมชาติยังคงเป็นห้องทดลองอันยิ่งใหญ่ ที่คัดเลือกเฉพาะผู้ปรับตัวได้ดีที่สุด ให้เดินต่อไปบนเส้นทางแห่งวิวัฒนาการ ในสายลมของกาลเวลาโฮโมฮาบิลิสปรากฏขึ้น พวกเขาเริ่มใช้หินอย่างมีแบบแผน จัดการสิ่งรอบตัวด้วยเจตนาอันชัดเจน ทุกการกระแทกของหินกับหิน คือเสียงประกาศของสติปัญญาที่ถือกำเนิดใหม่ มนุษย์เริ่มเปลี่ยนธรรมชาติให้เป็นผู้รับใช้ ไม่ใช่เพียงผู้คุมกฎ จากนั้นโฮโมอีเร็กตัสก้าวออกจากแอฟริกา เผชิญลมหนาวของเอเชียและความมืดของยุโรป จุดไฟกองแรกขึ้นกลางคืนที่หนาวเหน็บ เปลวไฟนั้นไม่เพียงให้ความอบอุ่น แต่มันยังปลุกประกายคิดและจินตนาการ มนุษย์เริ่มรู้จักกลัว รู้จักฝัน และรู้จักศรัทธา พวกเขาเรียนรู้ที่จะรวมกลุ่ม ร่วมกันล่า แบ่งอาหาร และปกป้องกันและกัน สายสัมพันธ์แห่งสังคมเริ่มถูกหล่อหลอมขึ้น เสียงหัวเราะ เสียงร้องเพลง และเสียงเล่าเรื่องราวรอบกองไฟ คือบทเริ่มต้นของวัฒนธรรมที่ไม่มีใครล่วงรู้ว่า เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อใด ความจำเริ่มถูกส่งต่อด้วยถ้อยคำ ก่อนจะเป็นเครื่องหมายบนผนังถ้ำที่เล่าเรื่องการล่า สัตว์ และดวงดาว เมื่อโฮโมไฮเดลเบอร์เกนซิสปรากฏ โลกเริ่มเห็นร่องรอยของสังคมที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น พวกเขาอาจจะฝังศพเพื่อนร่วมเผ่าอย่างมีพิธีกรรม แล้วก็มาถึงนีแอนเดอร์ทัลผู้เผชิญกับความหนาวเหน็บของยุโรปเหนือ เข้มแข็ง ฉลาด และมีหัวใจที่อ่อนโยนยิ่งกว่าที่เราเคยคิด พวกเขาสร้างเครื่องมือหินที่ประณีต ใช้ไฟอย่างชำนาญ และดูแลผู้บาดเจ็บในเผ่าพันธุ์ของตน หลักฐานของความเห็นอกเห็นใจที่งดงาม แต่เมื่อโลกเปลี่ยนอีกครั้ง สายพันธุ์ใหม่ถือกำเนิดในแอฟริกา โฮโมเซเปียนหรือมนุษย์ผู้รู้คิดอย่างเรา พวกเขาไม่ได้เพียงใช้เครื่องมือ แต่ยังสร้างสัญลักษณ์ สร้างศิลปะ และตั้งคำถามต่อชีวิตและจักรวาล จากผืนดินแห่งซาเฮล พวกเขาเริ่มออกเดินทาง ข้ามภูเขา ข้ามทะเลทราย และทะเลกว้าง สู่การพิชิตทุกมุมโลก พวกเขาเผชิญอุปสรรคและความหนาวเหน็บ ใช้ไฟและเครื่องนุ่งห่มเพื่อเอาชนะธรรมชาติ และสร้างที่อยู่อาศัยให้เป็นของตนเอง ทุกก้าวที่พวกเขาเดิน คือเรื่องราวของความพยายาม ความสูญเสียและความหวัง บันทึกไว้ใน DNA ที่เรายังพกพาอยู่ทุกวันนี้ เมื่อพวกเขาเข้าสู่ยุโรป นีแอนเดอร์ทัลยังคงอยู่ แต่ไม่นานนักทั้งสองสายพันธุ์ก็หลอมรวมกัน ในเลือดของเราอาจมีร่องรอยของพวกเขา เสียงสะท้อนจากยุคนั้นคือเสียงเรียกของสายสัมพันธ์เก่าแก่ ที่ผสานกันจนเกิดสิ่งใหม่ เผ่าพันธุ์ที่รู้จักตนเองในโลกกว้าง ศิลปะในถ้ำลาสโก คือหลักฐานแห่งจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง เส้นสีแดงดำที่เขียนด้วยมือเปล่า คือความคิดแรกของการสร้างสัญลักษณ์ เมื่อความคิดและภาษาพัฒนา มนุษย์เริ่มบอกเล่าอดีต ถ่ายทอดความเชื่อ และสร้างตำนานที่ยังคงสืบต่อมาถึงทุกวันนี้ พวกเขาสร้างอุปกรณ์ล่าสัตว์ วางแผนร่วมกัน และเรียนรู้ที่จะคาดการณ์พฤติกรรมของธรรมชาติ นั่นคือจุดเริ่มต้นของเหตุผล เมื่อยุคน้ำแข็งสิ้นสุด โลกอบอุ่นขึ้น พืชเริ่มผลิใบ มนุษย์เรียนรู้การเพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ ก่อให้เกิดการปฏิวัติเกษตรกรรม หมู่บ้านแรกเริ่มกำเนิดขึ้นริมแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส เสียงของชีวิตเริ่มรวมกันเป็นเมือง มนุษย์ไม่ได้เพียงอยู่รอดอีกต่อไป แต่เริ่มสร้างอารยธรรม เพื่อฝากร่องรอยไว้ให้ผู้มาทีหลังได้รู้ว่า พวกเขาเคยมีอยู่จริง เมืองแรกเช่นอูรุกผุดขึ้นกลางทะเลทรายเมโสโปเตเมีย พร้อมระบบการเขียนและกษัตริย์องค์แรกของมนุษยชาติ จากสัญลักษณ์บนแผ่นดินเถา มนุษย์เริ่มบันทึกข้าวของ การค้า และเรื่องราวของตนเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ ในหุบเขาไนล์พวกเขาเรียนรู้ที่จะควบคุมน้ำ สร้างพีระมิดเพื่อรำลึกถึงชีวิตหลังความตาย และตั้งคำถามต่อความหมายของการมีอยู่ ในดินแดนเอเชียตะวันออก มนุษย์ปลูกข้าว ใช้เหล็กหล่อ สร้างรัฐและราชวงศ์ที่ยืนยงกว่าหมื่นปี ในอเมริกา พวกเขาสร้างพีระมิดกลางป่า สังเกตดวงดาวและนับวันเดือนปีด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกินคาด ทุกอารยธรรม ต่างล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ของวิวัฒนาการทางจิตใจ จากสัตว์ที่เดินสี่ขากลายเป็นผู้สร้างจักรวาลแห่งความคิด มนุษย์เริ่มสำรวจไม่เพียงแผ่นดิน แต่ยังสำรวจตัวเอง ตั้งคำถามว่า เราคือใคร และเรามาจากไหน คำถามเหล่านั้นพาเรากลับไปแอฟริกา บ้านเกิดของชีวิตที่เราอาจหลงลืม แต่ยังฝังอยู่ในสายเลือดทุกหยด วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ช่วยรื้อฟื้นความทรงจำผ่าน DNA ผ่านฟอสซิล และผ่านการขุดค้นในผืนดินแห่งอดีตกาล ทุกครั้งที่เราพบกะโหลก หรือเครื่องมือหิน เราไม่ได้เพียงพบสิ่งของ แต่เรากำลังมองเห็นเงาของตนเองในวันยาน เส้นทางวิวัฒนาการไม่ได้ตรงเส้น มันคือเถาวัลย์พันกันของสายชีวิต ที่ตัดขาดและแตกแขนงครั้งแล้วครั้งเล่า มีหลายเผ่าพันธุ์ที่สูญสิ้นไป บางสายเลือดหายไปในกาลเวลา แต่บางสายได้ทิ้งเศษเสี้ยวไว้ในตัวเราทุกคน มนุษย์ไม่ใช่ยอดสุดของวิวัฒนาการ แต่เพียงบทหนึ่งในเรื่องราวที่ยังคงเขียนต่อโดยธรรมชาติ เราเรียนรู้ที่จะสร้างเมือง เครื่องจักรและเทคโนโลยี แต่เรายังมีร่องรอยของนักล่าในสายตาและความกลัวในหัวใจ ทุกครั้งที่เรามองดาว เรากำลังทำสิ่งเดียวกับบรรพบุรุษที่ยืนอยู่ในทุ่งหญ้า เมื่อหลายล้านปีก่อน ตั้งคำถามต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า วิวัฒนาการของมนุษย์ไม่ได้เกิดในร่างกาย แต่ยังเกิดในจิตใจ ความรัก ศรัทธา และความอยากรู้อยากเห็น สิ่งเหล่านี้ผลักดันให้เราก้าวพ้นขีดจำกัด สร้างเครื่องบิน เรืออวกาศ และโลกดิจิตอลที่ไร้พรมแดน จากเสียงลมในทุ่งหญ้า สู่เสียงคลื่นวิทยุจากดาวเทียม มนุษย์คือผู้เดินทางระหว่างเวลาและอวกาศ แต่ไม่ว่าเราจะไปไกลเพียงใด รากเหง้าของเรายังคงฝังอยู่ในแผ่นดินเดียวกัน ที่ตั้งต้นเรื่องราวทั้งหมด คือแอฟริกา นั่นคือบ้านของเรา จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และเสียงกระซิบของอดีตที่ยังคงเตือนว่า เราเคยเป็นเพียงเงาในผืนทราย จากเงานั้น เราค่อยๆเป็นผู้สร้าง ผู้บันทึก และผู้ใฝ่รู้ สัญชาตญาณแห่งการเรียนรู้คือไฟที่ไม่วันดับ มนุษย์คือสัตว์ชนิดเดียวที่ย้อนมองอดีต และฝันถึงอนาคตในเวลาเดียวกัน นั่นคือพลังของสติที่ทำให้เราต่างจากทุกชีวิตบนโลก ในทุกย่างก้าวของวิวัฒนาการ มีเสียงของความสูญเสียและการเริ่มต้นใหม่ซ้ำๆครั้งแล้วครั้งเล่า หากไม่มีวันนั้น ที่บรรพบุรุษของเรายืนขึ้นกลางทุ่งหญ้า ก็คงไม่มีวันนี้ที่เรามองเห็นตัวเองในกระจก วิวัฒนาการไม่ได้จบลงที่มนุษย์ปัจจุบัน แต่ยังดำเนินอยู่ในทุกความคิด ทุกเทคโนโลยี และทุกความฝันที่เราสร้าง เราอาจเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยธรรมชาติ แต่ด้วยมือของเราเอง มนุษย์ผู้กำลังวิวัฒน์ตนด้วยวิทยาศาสตร์ แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้ แต่เรื่องราวของเราจะยังคงเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งเวลา จากฝุ่นในทุ่งหญ้า สู่ดวงดาว นี่คือการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสิ่งมีชีวิตสายหนึ่งในจักรวาล